างนะเอาไปหยอดจ่ายเลย ไม่ต้องรอรอบบินมา มีดามุซาวาปึ้ง ทุกคนตอนนี้จะ
ได้ไหมพี่บอล
ตอนนี้ตอนนี้
ไอ้หมดก็เอาเอา
ขอตั้งแบบขาตั้งกล้องไว้นะ เพราะว่าจะตอบไลน์จะตอบมือถือ
อ๋อเหรอ ได้ใช่ไหม
เป็นการตั้งไว้ดูไปก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวมันจะหาว่าภาพไม่เคลื่อนไหวปะเนี่ย
ไม่ไงถ้าแสดงว่าอย่าเพิ่งเอาไปก็ได้ถ้าไม่พอ อ๋อโอเค ได้
แล้วกดรีบลงมีอะไร
กดได้เลยค่ะ
พี่บุ๋มวีลิสอะมันสามารถแบบ ไอ้นี่ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอะระบบวีลิสอะมันสามารถแบบ
พี่พูดให้ฉันหน่อย
มันสามารถมัน มันสามารถไอ้นี่ได้ใช่ปะ
อะไรพูดสิ
เอาแอคหมายถึงว่า สมมติว่าหนูสมัครวีลิสปุ๊บแต่วันนี้หนูจะเอาวีลิสของหนูไปไป rate full พี่บุ๋มมาได้ใช่ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่รู้ต้องทำเรื่อง ทำไมอ่ะ
ไม่ลูกค้าเขาจะเข้าไง หนูหนูควรถามหนูหนูถามทักไปถามวีลิสดีกว่า มันได้ไม่ใช่หรอเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเอามา
อืม นี่ไม่กล้องผ่านทางไหน
หางนู้น เหมือน
เอาเอากล้องกันทาง
ทักไปถามวีลิสดีกว่า มันได้ไม่ใช่หรอเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเอามา
นี่ไม่กล้องผ่านทางไหน
หางนู้น เหมือน
เอาเอากล้องกันทางตัวเอง
เหมือน ลูกค้าเขาจะให้ไลฟ์สดแต่ว่าผ่านเพจ พี่พีท ยาสีฟันในห้องน้ำพี่บุ๋มอะ เขาจะจ้างคู่พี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 ทรับได้ไหมคะ
ได้สิ
ได้เนาะ
ได้
เพราะตอนแรกหนูเห็นพี่ปูมียี่นะ
เขาน่าจะเป็นสิ้นเดือนแทน
อ๋อยังไม่ได้แคนใช่ไหมแต่ย้าย อยากให้ห่างกันนิดนึงไง
ได้ได้
โอเค ไปไหนต่อ
ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วนะ
พี่พีทสั่งแล้วนะคะ อ่ะทุกคนอ่ะนะ
ไอคิวคงไม่ได้สามล้านหัวใจแล้วล่ะ
เอาไปทำไม
ไม่เป็นไรนะ
สองก็เกินพอแล้ว
โอ้อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้แล้ว
จริง
ขอบคุณนะครับ
ทุกคนสู้มากคนดูไม่ลดเลยอ่ะไม่ใช่ช่องพี่บุ๋มด้วย
<laughs>
พี่พีชจะบอกให้หนูลงแล้วเห็นปะล่ะ
วันนี้ได้สมรสพระราชทานแล้วจากสมเด็จพระเทพนะครับ
เป็นไงคะ ทำงานทรงนี้นะคะ
ประมาณทรงนี้ก็ต้องตื่นตีห้าครับเพื่อมาเซ็ต
ใช่ พี่ พี่ก็ต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อมาเสร็จ อ่ะดูพี่พีไปก่อน
ใช่ครับ ทุกคนวันนี้ทำอะไรอ่ะโอ้ย เรามีของดี
เดี๋ยวหนูส่งให้นะคะรูปจาก Official
ใช่แต่วันนี้ดีใจมากที่ได้ ทำพิธีสมรสพระราชทานครับ เขาบอกว่าเป็นสามีคุณแก้มบุ๋ม
จริงแต่เมื่อกี้เพื่อนพี่พีพูดชัดเกิน ตลกอะ พี่คิวเผลอเกิน อยากได้รูปแล้วอ่ะ
ไอ้เจ้าสาวแปลงร่างแล้ว
ชาชา
ไหนเจ้าสาวมาทักทุกคน
ดา
เฮ้ย
ก่อนเร็ว เจ้าสาวอารมณ์ดีแล้ว
ปึ้ง ปึ้ง
ตอนนั่งตอนตอนนั่งรอนะตอนนั่งรอที่
ปึ้ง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 
ตอนตอนนั่งอ่ะ
โอ้ยฉันเกิดเป็นตัวเองแล้วคิว
ใครนั่งรอ
พี่พี่บุ๋มเอาอย่างงี้
ก็ทำอย่างงี้นั่งทุกขาเลยคือจะเป็นบ้าแล้วคืออยู่ไม่ได้แล้วอ่ะจะตาย
คืออะไรอ่ะ
แบบเหมือนหัวมันนะ
รู้แล้วขอหน้านี้ถือแป้งหน่อย แป้งอยู่ไหน
โอ้ย
ไม่ต้องเอาชุดไทย
คิวคนขึ้นมาอีกแล้ว
เขาพอพี่พีไงพี่พี
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันครับวันนี้
เยอะๆนะ เอาแป้งมาถือก่อนหน้ามันสวยก็ถือ ถือแป้งตรงนี้ดีกว่า
มันวันนี้หลายอย่างมากเลย วันนี้สรุปไม่ได้ไปทำงานด้วย <laughs> เขาไป
คือไม่ต้องเช็คก็ได้นะหนูสามารถดมได้จากตูได้
ไหนกันไม่รู้ครับ อยู่ด้วยกันก่อนนะ
ตลกพี่พีชอะคนขึ้นมาแล้วก็เพราะหน้าพี่พีชไงล่ะ
คนขึ้นมาเยอะด้วยคิว
จริงเหรอก็พี่พีชอย่าทำเป็นไม่ชินค่ะ
เนี่ย
พี่บุ๋มคึกอะไรอ่ะ
คือออกมาจากหนอนดักแด้นั่นแหละ
ตอนแรกอ่ะ
แป้งดีเซ่อยู่ไหน
ผมเมื่อกี้ที่ เมื่อกี้ที่เขามัดผมให้หนูดูรู้เลยมันรัดมากอ่ะ
คือหนูจะตายเชื่อหนูยังว่าหนูทนมาก
จริงเป็นผู้หญิงมันเหนื่อยเกิน
ไหนไหนคุยกับทุกคนกันแบบอารมณ์ดี ไหนคุยกัน
ฉันเจอแอร์แล้วฉันมีความสุขแล้ว
เป็นผู้หญิงมันเหนื่อย
เจ้าเจ้าสาว เจ้าสาวโวยวายแล้ว
คือเท้าพอง คิว
รู้แล้วหนูเอาแป้งดีเซ่มานี่หว่า
หา
พี่พีชอยู่ก่อนหนูขอถ่ายงานนิดนึง
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งหิวนะคะอ๋อหิวได้ค่ะ
หิว
เอาช็อกโกแลตก่อนไหม
ใช่ วันนี้ วันนี้ทุกคนอยู่ทนมาก
จริงแล้วหนูก็ถือทนด้วยหนูถือกล้องมาสี่ชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ไหม <laughs>
งงมาก ทุกคนไปเที่ยวสยามเป็นเพื่อนหนูด้วย
ใช่มาตอนตอนที่นั่งรอตอนอยู่ในวังพี่ผมแบบ ปวดขาปวดแขนทุกขาทุกแขนตลก แต่ดีมากดีใจมากนะครับวันนี้ จริงๆ
ไม่มี
ตอน
เออให้มันไม่แย่กว่านี้แล้วเลย
ตอนประธานน้ำสังเหรอครับ ก็ตื่นเต้นยังบอกผมอยู่เลย เขาบอกหนูว่าตอนจะเดินเขาบอกว่าอะไรนะ
ตื่นเต้นหรอถามหนูว่าตื่นเต้นหรอแต่ตัวเองลืมถุงทองงงมาก
เออตอน
คืออะไรอ่ะ
ก็
เฮ้ย
ก็เราได้ถุงทองเนาะ
เขาเอาขนมมาเติมตอนไหนอ่ะ ตอนมาทำห้องเขาไม่ได้มาเติมแสดงว่าเขาห้องเราอีกรอบอ่ะเนี่ย ดีนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เพราะหนูยังบ่นกับคนในร้านอยู่เลยว่าไม่คิดจะเติมขนมให้เราหิว
ไม่โสดแล้วตอนนี้อ่ะ อ๋อสมเด็จพระเทพเหรอท่านอวยพรว่า
กลัวพี่พีทวีน กลัวพี่พีทวีนกินขนมไหมคะ
อยู่ด้วยกัน
อ๋อพระเทพพูดว่าอะไรคะ
พี่พีเราจองห้องข้างๆหลวงพ่อให้คิวนอนอีกคืนไหม
จนแก่เฒ่า มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
หา
เอาไหมพรุ่งนี้จะได้มีคนช่วยบิว
คือถามหนู หรือยัง
เข้าวัด
มีรูปครับแต่ว่าต้องรอทางวังส่งมาให้ครับ
หนูนอนพี่บุ๋มหนูนอนโซฟาได้พูดตรงๆ
เอาไหมจองอีกห้องหนึ่งข้างๆกัน
ไม่เรา ตอนที่บุ๋มไปอะหนูนอนโซฟานะหนูไม่ได้กลับไปนอนที่เตียงนะ
ไม่โสดแล้วทำไงดี
โซฟาสบายมากแต่ถ้าจะสวีทกันก็คือจอง
ให้หญิงมานอนเป็นเพื่อนคนรัก
หญิงทำงานค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าโสดตั้งแต่ขอแต่งงานแล้วนะ
อติลาต้องมา
พี่พีท
คือตั้งแต่ขอ
วัดนี่คือเขาให้บังคับว่ากี่คนเข้าปะ
ไม่ไม่ไม่เป็นวัดเป็นที่สาธารณะ
จบ
ไม่วัดไปที่สาธารณะ
เลย
ลงไปจอง
หนูถามขวัญแล้วขวัญบอกว่า
จริงจริงๆอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า
เอาไหมห้องข้าง
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่พี
เอาไหมห้องข้าง
จริงจริงๆอ่ะตอน
คือพี่พี่นอนเหรอ อ๋อไม่นอน
จะบอกว่าตอนตอนขอแต่งงานก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโสดแล้วนะ ไม่ทันปีนี้มังกรไม่ทัน
ให้ขวัญส่ง
แน่ๆครับ
คือเร็วๆพี่บุ๋มพี่พีชเดี๋ยวพี่พีชวีน
คือแป๊บหนึ่งไปไหมคือผมมันยังไม่สวย คือคิวจะส่งงานลูกค้ามันต้องเป๊ะ
คุณภรรยา คุณภรรยา
พี่บุ๋มมันไม่สวยยังไง
นี่ครับเขาบอกให้ทุกคนเรียกให้เรียกหนูว่าคุณภรรยาคุณภรรยาครับ
จองห้องทุกคนอยากให้คิวอยู่ไหมคะ
คุณภรรยายังวุ่นวายเหมือนเดิม
ทุกคนอยาก
<laughs> ภรรยาดุกดิกมาก
ทุกคนอยากให้คิวอยู่ไหมคะ ถ้าคิวอยู่จะได้เห็นไลฟ์ตอนเช้าพรุ่ง
แล้วหนูบอก
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคิวอยู่อ่ะจะบอกว่าคิวต้องตั้งกล้องไลฟ์ทั้งคืนวันนี้ถึงจะให้อยู่
นี้นะพี่ชาติ
แล้วหนูบอกทุกคนแล้วด้วยว่าเลิกค่ะจะกลับไปนอนที่
เอามาทุกคนอยากให้คิวอยู่ไหมคะ
ถ้าคิวอยู่
ให้อยู่จ้าถ้าเอางี้ถ้าเกิดใครอยากให้คิวอยู่ขอขอใจถึงสามล้าน
ไม่จ้า ขอ
ตอนนี้เลย
TikTok Universe
ไม่เอาไม่เอา TikTok Universe ครับไม่เอา
หนูพูดเล่นไหมล่ะ
ขอขอใจถึงสามล้านตอนนี้สองล้านสามภายใน
พี่บุ๋มไม่เอาสามล้านกินไม่ได้
ไม่คิวก็แค่ไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ได้
ตั้งไว้ที่หัวเตียง
แต่ว่าเป็นห้องพี่บุ๋ม
ไม่เป็นห้องห้องคิว
จัดไป ตักใจไม่ขึ้นเลยนะสองล้านสามเท่าเดิม นิ้วล็อก
เขาเคาะอยู่
พี่บุ๋มได้สองล้านก็บุญกะลาหัวละ
วันนี้ยังไม่ได้จดเขาเดี๋ยวไปดูเลิกก่อนเพราะว่า
ความจริงเขามีให้เลือกว่าจะจดตรงนั้นหรือว่ายังไง
ใช่ใช่เขามีเขตมาอยู่มาที่วังเลยครับแล้วก็มาจดให้ก็มีหลายคู่ไม่จด หลายคู่ก็รอเลิกเหมือนกัน
ไม่นะเขาก็ไม่ได้ถูกหลายคู่นะ
มีมีจดสี่คู่
พารากอนค่ะแม่
วันเนี้ย
คุยกับใครอะ
แม่มัมมี่ถามว่าเห็น story น้องคิวไปซื้อชุดลาบูบูซื้อที่ไหนคะ
มีครับแต่ว่าต้องเป็นรูปที่ทางวังส่งให้เราครับ
คิวสองจุดสี่แล้ว
หนูไม่ได้อยากได้สามล้านนะคะ
สี่จุดสาม พันคนแล้ว
หนูอยากได้ตุ๊กตัก TikTok Universe
ทุกคนเข้ามา เรียกเขาว่าสามี
โอ้ยพี่พีชอย่ามา
เออเขินเหรอ
ตอบในด้อม
ได้สิ
รักนะคะพี่บุ๋ม
เรียกเขาว่าอะไรนะ
รักพี่พีทด้วยค่ะ
พี่พีท
เอาใหม่
พี่พีท
เรียกพี่พีว่าอะไร
เห็นพี่พีทพี่กบที่สยามด้วยไม่กล้าเข้ามา
แต่วันนี้พี่พีททำบาปกับแฟนคลับสี่คน
จริงๆใจร้ายสุดๆ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษจริงๆไม่แต่ว่าคือคือก็ต้อง
คุณพี่รักคนผิดละ
ต้องบอกว่ามัน
ไม่พี่พีทเป็นเล่าให้ฟังก่อนไปนัดเขาตอนไหนนะ
จริงๆ
ไม่ พี่บอกว่าอ๋อเขา มีคนถามกำหนดการว่า
อ่า
วันวันที่เข้าวังเสร็จแล้วยังไงต่อเหมือนกับ เข้าใจว่าอยากมาแสดงความยินดีพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปถ่าย
อ่า ที่วัด
รูปที่วัดถ้าทันเพราะว่า คือต้องเข้าใจว่าตอนที่เราเข้าอ่ะเรา control
ใช่
เวลาไม่ได้เลยครับ นึกออกไหม
หนูแล้วเขาก็มากันจริง
แล้วแล้วมือถือก็ไม่ได้ใช้โดยเพราะต้องฝากห้ามเอามือถือเข้าไป
ๆใช่เขาโทรมาถามหนูอยู่หนูบอกว่า หนูจะถามใครไม่ได้เลยเพราะว่าเขาห้ามตอบแชท
แล้วพรุ่งนี้พอพี่พีกลับบ้านใช่ป่ะคิวเราก็ไปเดินเที่ยวต่อเดี๋ยวพาไปสระผมฟรี
ขอโทษนะครับว่าวันนี้ใครใครไปรอที่วัดนะขอโทษจริง
ฉันพาไปร้านเลย
สี่ท่าน
ๆสี่ท่านนะ
พูดชื่อเลยพี่พีท
พี่แม่มัมมี่คุณเนตตี้
พูดเดี๋ยวนี้เริ่ม
พี่พี่มัมมี่
อีกสองคนชื่อพี่
แล้ว
คุณ
อะไรนะ
ก็
พี่นัตตี้
เนตตี้
เนตตี้
พี่เนตตี้ครับ
เนตเนต
อีกสองใครชื่ออะไรนะ
แล้วก็พี่เพนกับพี่ดาว
เออพี่
พี่เพนกับพี่ดาวขอโทษ
เออพี่เพนพี่ดาว
ไม่เป๊ะว่ะ
นะครับ
พี่เพนคือคนเดียวกันกับแม่มัมมี่
อะไร
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ว่า
อ๋อเออใช่พี่
เนี่ย
ออก
เพน
พี่เพนพี่ดาวเนตตี้อีกคนนึงชื่ออะไร
ออกมาก็ไม่ได้ครับ
พี่เดือน
คิวคิวรออยู่ในโรงแรมตอนแรกคิวดูก็จะเสร็จตั้งแต่บ่าย
ใช่
อืมคิว
จนบ่ายสามยังไม่เสร็จแล้วก็ไม่มีใครทักหาหนูก็เลยไปเดินเล่น
พี่พิง ใจเท่าไหร่ละ
ใจ สองจุดห้า แล้วแต่ว่าคนมาดู ห้าพัน แล้วนะ
ทุกคนขอขอให้ห้าพันเร็วเพราะว่าเอ้ยขอ
คนกลับมาดูแล้ว ไม่ค่ะไม่ได้สัญญาด้วยค่ะ
ขอ
เขา
อะไรอะคิวจะลงไปจองห้องให้ตอนนี้แล้วเนี่ย
บู้เหรอครับ บู้เดี๋ยวเดี๋ยวหามาอีกนะขอหลัง
พี่บุ๋ม ชวนขวัญก่อน
ขอหลังจากนี้ทีนึงนี่ยังไม่มีเวลาพักเลย
ไปถ่ายวัดด้วยกัน
ไม่มี อุ้ยรูปเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้ TikTok มีแต่แก้มบุ๋มพีเต็มไปหมดเลย
พี่พีคิวไม่ยอมหนอ
ยินดีด้วยค่ะสวยหล่อค่ะ
โทษค่ะ
สองจุดหก แล้วขอบคุณนะครับ
ทุกคนคิวหยิ่งอะ
ติ๊ก
เสียใจว่ะ เป็นน้องที่รักอยู่เมื่อกี้แป๊บ
ล็อกกบบวกพอพอน้อย
ๆลองไปก่อนนะแม่
รอก่อนนะ ตอนนี้มีลำไยครับ
TikTok มีแต่พี่บุ๋มพี่พีเต็มไปหมดเลย
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะ
เพื่อนพี่พีไส้กิ่วแล้วมั้งรอดูนะ
จริงๆแต่จริงๆก็มีความรู้สึกว่า เราก็เดินทางมาไกลเหมือนกันนะตั้งแต่วันที่เป็นแฟนกันจนขอแต่งงานจนแต่งงานจริงๆ
หอ แปลกๆละ
งานแต่งใกล้ ใกล้จะเตรียมตัวเสร็จ แล้วครับ <laughs> ไม่เสร็จก็ไม่ได้แล้วเนอะ สามีหนู <laughs> เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วนะจริงๆครับ
ใจเท่าไหร่ล่ะคะ
สองจุดเจ็ด แล้วอ่ะคิวต้องนอนแล้วล่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวครับยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เช้า
ฮะ
คิวไม่ยอมนอนพี่พีท เสร็จแล้วเสร็จแล้วเห็นใจหนูหน่อยชุดหนูลำบากเกิน
พรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่งเพราะว่าแพลนว่าจะไปถ่าย ชุด
คิวจะถ่ายรูปยังไงอะ
ชุดไทยกับชุดเข้าเฝ้าอะครับแบบแบบวันเนี้ยแต่ว่า
ถ่ายที่ร้านอาหารไหมล่ะ
ไม่เอาห้องเราแล้วเราสวยแล้ว
จะไปถ่ายที่วัด อีกทีนึงจะเก็บไว้ก็คือจะไปถ่ายช่วงเช้าเจ็ดโมงแปดโมงอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำงานครับ คิวสามล้านแล้ว
หอ เขาบอกว่าพี่บุ๋มมีคนเม้นว่ารวบผมปุ๊บเป็นแอนอรดีเป็นเพื่อนหนูเลยอะ
ทีมมิลานมาค่ะพี่พีททีมมิลานคือทีมชุดหนูใช่ไหม
เมื่อเช้าใช่
ชุดสวยมากใช่ครับ คิวห้าจุดสามแล้ว
หอ
ห้าจุดสามพัน
อ๋อ ตอนที่พารากอนไปถึงแปดพันเลยค่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ทุกคนจะไปหมดแล้วเมื่อกี้สองพันเอง
เจ็ดจุดแปด ก็พี่พีดึงวิวอะ
พี่พีทพูดให้คิวดูแย่เหรอ
ไม่ได้พูดเลยนี่ห้าจุดห้าแล้วคิวโอ้ยขอบคุณครับได้เป็ดมา
นี่ถ้าไม่มีคิวนะ เออคิวไปเร็ว
มีคนให้เป็ดคิว
เออ เป็ดไม่กี่บาทต้อง Universe
อย่าให้นะครับไม่จำเป็นเลย
ต้อง TikTok Universe TikTok Universe
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ
อย่าให้นะครับ อุ้ยเต็ม TikTok
สองจุดเก้าแล้วแต่งวันที่สิบ สิบเก้าพฤษภาครับ แต่ว่ามีพิธีสวมแหวนก่อนวันที่สิบสอง สิบสองงานเช้าสิบเก้างานเย็นครับ พี่เลขาบอกหิวแล้วรู้ได้ยังไงครับ
เขาบอกในด้อมหรือเปล่า
เลขาขี้บ่นนะเนี่ย โอเคครบสามล้านแล้วคิว
หา
พี่อยู่จนครบสามล้านไลค์แล้วคิวเอาไงต่อดูคิวนะครับ
อ่ะพี่พีทิ้งกล้องทำไมอ่ะ
ห้าจุดแปดแล้วด้วย ไปเอากระเป๋าตังค์แล้วเตรียมตัวไปแล้วหิว
จริงพี่บุ๋มอะ